สวัสดีทุกคนพวกพี่น้องหลายตื่นเช้ากันหรือยังทานข้าวหรือยังครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ROV ให้ดูกันครับ อันนี้เป็น EP แรกเลย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำคลิป ROV เท่าไหร่ แต่วันนี้ผมจะทำนะครับ คือจะบอกเลยใครไม่กดไลค์ผมเท่ากับผมจะงอน ไปเลย เล่นนี้เสร็จก็จะไปลงคลิปและ ฮะ ก็คือนี้หลักไปลุยโลด เพื่อนจับคู่ไป จริงใครอยากช่วยก็มาสิ เลือกตัวนี้ ถ้าเรามาเขาจะให้เริ่มมาเขาก็ช่วยส่งของครับ แค่นี้แหละ เดี๋ยว ดูนะเดี๋ยวตาจะเชื่อกัน